ใช่ก็เพราะอย่างนี้
ป้า
ผมรับงานให้แล้วป้า
ป้า ป้า ฟัง
ไม่ต้องเรียกกูไอ้แม่เย็ด
ป้าเห็นรอยสัก
พระจ๋าของบรรยากาศจริงเกิดขึ้นค่ะ
ป้าเห็นรอยสักไหม
อยากได้เป็นผัวดิ
ดูสิ ดู
ป้าดูรอยสักดิ
กูไม่ดูหรอก
เขาเขาให้ดูก็ดูสิ
ดูรอยสักกลัวไหม
กูไม่ดูมึงอะไอ้เหี้ย
ดูก่อนนิดนึง
นี่กูจะ
ไม่ใช่ดูก่อนค่อยตัดสินใจ
ป้ากลัวไหม
อื
มันติดมากี่ปีแล้วป้าถามมาดิ
ม ดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ
มึงไม่ต้องมาสร้างบรรยากาศอย่างนี้นะ
ป้ากลัวรอยสักมันไหมดูดิ เสือก็มี ป้าดูเสือดิ
กูไม่ดู
ทำไมหน้ามันป้าเลยเนี่ยดูดิ
หน้ามึงเหมือนมึงน่ะหน้าควยอ่ะ
ป้าดูดิ
ดูก่อนดูดู
เฮ้ยไอ้เหี้ยรอยสักกันได้ไหม
วิ
กันได้ไหมได้
ได้
เออ
โอ้โหเจ็บซะที่ไหนอ่ะ
เออ
เจ็บซะที่ไหนอ่ะ
เออเออ
อืมดูด้วยสักเสือ
ดูรอยสัก ดู
สักทรง
มึงไม่ต้องมาชี้ไงไอ้สัตว์
เดี๋ยวเจ็บคอป้าใจเย็น
ป้าดูรอยสักมั้ง
โอ้ยไอ้หน้าเหี้ยชีวิตจริงขอเกิดขึ้นให้คนมาแอบยิงที่นี่นะคะ
ป้า
เพราะหนูและบ้านนี้คือชีวิตจริง นี่คือความฝันไม่ใช่ค่ะ
ป้าดู ป้า ดูรอยสักสิ
มองนิดนึง
ดูดูดู
มองมอง
ดูก่อน
ไอ้แม่เย็ด
มองรอยสัก
กูจะมองมึงทำไม
มองก่อน
ดูรอยสัก
อยากให้มองไง
มึงจะไปชี้ไง
ไม่กลัวรอยสักเลยป้า
เดี๋ยวเจ็บคอใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวคนก็จะมาแอบยิงแล้วเนี่ย
อย่าไปชี้มาก
กูใจเย็นแล้วพระสนใจแล้ว
กลัวบ้างไหม
ป้าดูรอยสัก
กลัวบ้างหรือเปล่า
กลัวส้นตีนอะไรล่ะ
อ้าว
อ้าวเหี้ย
ทำไมไม่กลัวนี่
เฮ้ยไม่
หมดกัน
ป้าแสดงว่ารอยสักป้าไม่กลัวเหรอ
กูก็ไม่กลัวมึง เพราะมึงไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านนี้มันจะจัดสรรแล้ว
ผม ผมถามว่ารอยสักป้ากลัวไหม
กูเงียบแล้วเนี่ยอะไรก็จะเกิดขึ้นแล้ว
ป้าตอบก่อนว่ากลัวรอยสักไหม
กูไม่กลัวละ
บอกไอ้คนนู้นดิบอกไม่กลัว
ไม่กลัวมองหน้าดิ
กูไม่กลัวมึงหรอก
อ่า
มองหน้าทักทายทักทาย
ฮะ
มองมอง
เอ๊ะมองหน้าดิเอ้ย
ผัดไทยผัดไทยหมดแล้วป้าผัดไทยหมด
มาดิ
ไอ้แม่เย็ดมึงจะมาจับกูไหมนะ
แล้ว เมื่อกี้บอกจะกินผัดไทยอะไรนะดูแลให้
ไอ้สัส มีคนมาแอบกวักมือเรียกเราแล้ว
นี่ นี่ทำไมถึงทำร้ายกันแบบนี้อะฮะ
ไอ้เหี้ยกูว่าเสือเริ่มถลอกแล้ว
ถลอกเลยหยิกแล้วเสือถลอกเลยเนี่ย
ขน ขนเสือเริ่มร่วง
ฮะ
ขนเสือเริ่มร่วง
นี่หยิกผมทำไมเนี่ยถลอกแล้วหยิกเสือทำไม
ป้าเสือมันกัดเอานะ
พระจ๋าจัดบรรยากาศเฮ้ยไอ้แม่เย็ดมึงมาลุกแล้ว
ป้าเสือ ป้าเสือมันเสือมันกัดเอานะป้า
เดี๋ยวมึงเอ็มกูจะเอ็ม
ป้ากลัวเสือไหม
ไอ้แม่เย็ด
ไม่ใช่ไอโย
มึง
เออ มึงจะดึงเขาทำไมเนี่ย
มาแล้วล่ะคนมา
แล้วตีเสือได้ไงเนี่ยเก่งโอ้โหหยิกเสือถลอกเลยแสบเลย
คนมากวักมือเรียกเราแล้วพระจ๋าจัดกิจการดั้งเดิมค่ะ
โอเคครับ
มีคนมาแอบ
FC ครับใครสนใจ
มือเรียกละไอ้แม่เย็ดกูจะทำตัวเองนะ
ดรพีนะครับ เข้าไปคอมเมนต์กด F นะครับ กด F นะครับ ตอนนี้คนดูเท่าไหร่นะ
ห้าพันหนึ่ง
กูรู้
FC ห้าพันซื้อผมตั้งพันคนเถอะขอร้อง เพราะวันนี้หวยแดกผมกับป้ารัตนา แดกจนหลอนเนี่ย ไม่กลัวเสือแล้วว่า
อ้าว อ้าว
ถอนคนเสือแดกเมื่อกี้เห็นเห็นเลยอะ
ไอ้นี่สร้างปัญหาเพราะปากมันพูดแต่แดกแดกตัวมันน่ะแดก
อ๋อพูดไม่เพราะพูดไม่เพราะใช่ไหม
แล้วตัวเองพูดเพราะเหรอ
เฮ้ยนาหี
โอ้ยโอ้ยไม่ใช่แล้วงี้
นี่ป้ามีคนมากันแล้ว
พูดไม่เพราะนะเนี่ย
กูไม่ใช่ชีวิตแค่นี้นะ
พูดไม่เพราะ
ป้าดูเสือดูเสือสิ
มึงไปไกลๆกูเลย
อ้าวทำไมอ่ะ ก็อยากนั่งตรงนี้อ่ะ
มานั่งสิ นั่งสิ
อุ้ยดอกไม้หลุดติดเลยดูนี่ดอกนี่ดอกไม้หลุดติดมือไปเลย
พระจ๋าจัดการ อีเหี้ย
เอาดูสิ ดอกไม้สีหลุดติดมือเลยดูดินี่
มึงไม่ต้องมาจับนะ
สีหลุดติดมือเลยเนี่ย
เรามีคนมากวักมือเรียกแล้ว
ไอ้เหี้ยเสือขนร่วงนะตัวนี้เสือขนร่วงมันยองๆ
พระจ๋า พระสร้างบรรยากาศความดั้งเดิมด้วยเถิน
ป้ากลัวเสือไหม
ยิงเป็นด้วย
โอ้ยแม่เจ๊ไอ้สัตว์แม่
ช่วยด้วย
แม่งทำกันอย่างนี้นะพระเริ่มรู้แล้วถึงสร้างบรรยากาศให้คนมาแอบยิงกูใจเย็นแล้ว
อ้าวเงียบ
ขอเหยียบเหยียบ
เงียบ ป้า ป้าเงียบผมจะขายของ
พระจ๋า
อ้าวเงียบสิครับ
ขอโทษไอ้เฮี้ยนี่มัน
ผมจะขายของก็ต้องเงียบสิครับ
ขายเฮี้ยอะไรในบ้านกูล่ะ พระดลใจให้พูด พระจะเอาความจริงแล้ว
ขำขำ
คนจะมาแอบยิง
ขำ ขำขำขำเองพูดเองขำเอง
ไม่ต้องมาจับ
ครับผม
เดี๋ยวกูจะเอาแหลมแทงแม่งเลย
แทงใครป้า
แทงคนที่ปาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะ
ปากควายอ่ะ
ไม่ใช่ผมนะ ใครป้าบอกมาเลย
ทั้งนั้นแหละ
ทั้งนั้นเลยนี่
ไอ้แม่เย็ดไอ้สัตว์
นั่นนี่
มึงจะจับกูนะไอ้เหี้ย
ใจเย็นผมมันไม่รู้จักป้าเราจะเดี๋ยว
เออ เออ
แม่มึงจับกูทำไม
เราจะจะเดือดร้อนป้าเราเราจะพวกเราจะเดือด
ไอ้สัตว์
เออ
มีคนมาช่วยแล้วกวักมือเรียกกูเนี่ย
ร้อนป้า
แล้วใครมา
ใครใคร
นี่แหละมนุษย์ที่พระสร้างสรรค์เนี่ย
ป้ามือเดี๋ยวป้าใครจะมา
เฮ้ยมีมืดหรอก
สีติดมือเลยเนี่ยติดยังไง ไม่ใช่ก็มีสีสีติดมือเลย
ป้าทำทำไมครับทำอะไรเขาอะป้าทำไมทำร้ายเขาอะ
พระสร้างบรรยากาศด้วยให้คน
ที่ไหนสร้างป้าที่ไหนสร้าง
กูเงียบแล้วเดี๋ยวจะเกิดขึ้น
อ้าวเงี้ย
เงียบไป
ไอ้หน้าหี
ขนาดเงียบขนาดเงียบนะเนี่ยเฮ้ย
ก็มึงมาทำกูทำไมล่ะกูถึงได้
ทำอะไร
ใจเย็นป้าใจเย็น
ป้ากลัวเสือเพื่อนผมบ้างสิ
อยู่เอา
ใจเย็นครับใจเย็น
กูไม่กลัวนะร้ายกับกูอะ
ป้าป้าป้าเห็นเสือไหม
สีติดมือเนี่ยสี
ป้าเห็นเสือไหม
ดูยืนเนี่ยกำลังดีกำลังดีกำลังดี
นึกถึง
ไม่ใช่ก็สีติดมือเนี่ย
กี่นาทีแล้วพี่
สีติดมือเลย
พระสร้างบรรยากาศดั้งเดิมด้วยเทินโดนใจ
กำลังดีเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้
ให้ ตำรวจกับพี่โนดมาเยอะๆเลยเพื่อนตำรวจ
ป้าอะไรนะ
มาแอบยิงเลยค่ะกับคนที่ไร้กาจ
ป้าอะไร ป้าอะไร
คนที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่บ้านหลังนี้
กระจับ
ป้าอะไรนะป้า
กระจับ
คืออะไรนะ
ตอบเข้าไป
ก็ของกูอ่ะ
เฮ้ย ใช่เหรอของผม
อืมมึงนี่อืม
มีอะไร มีอะไร
ไม่ออก
มึงเอาหัวไอ้มึงเหมือนหีอะ
ครับครับครับ
พระโดนใจให้พูดเลยอะเราไม่
ฟัน ฟันหายเลย
ไม่เคยคิดจะพูดเลย ไอ้ปากหมาปากควายทั้งหลายไม่ใช่ชีวิตบ้านนี้ พระโดนใจพูดอย่างนี้กับเราเลย
แล้วขำทำไมอ่ะ
เดี๋ยวสักครู่ก็จะเกิดขึ้นเหมือนเดิม
ป้าอย่ามั่วป้าอย่ามั่วป้าอย่ามั่ว
อะไรครับ
แล้วขำทำไมอ่ะ
มึงต้องถาม
เอ้า
ไอ้ปากต้องตีนมึงไอ้แม่เย็ด
โอ้โหใจเย็นป้า
ควายมึงไม่ต้องจับตัวกูนี้
ใจเย็นใจเย็นป้าใจเย็นป้าใจเย็นไม่ดีเรา
สองมึงดูมึงหันหลังให้ดูดิดูได้สักป้าดูได้สัก
เห็นไหม
ดูได้สักกลัวไหม
เห็นเปล่าหัวเปล่า
กลัวไหมดูได้สัก
ติดกูหรือเปล่าเนี่ย
ดูได้สัก เห็นไหมเห็นไหมได้สัก เห็นไหม
กูไม่กลัวมึงเลยมึงในไอ้หลังควาย
หัวเปล่า ไม่ใช่
ดูได้สัก
จะหมอปลาจะให้เขา
มึงก็ไม่ให้ดูได้สัก ดูได้สัก
ไอ้หน้านี้ขอให้คนมาแอบยิงตายเลยค่ะ
ดูได้สักสองสองยิงก่อน
ขอความจริงเกิดขึ้นพระจ๋า
ยิงยิงก่อนยิงยิงยิงก่อนเห็นไหมนี่ปีศาจเห็นไหมไปเห็นเห็นเห็นปีศาจไหมดูได้สักที่เนี่ย
กูไม่ดูตามมึงพูดหรอก
ดูสิ
ควาย
มันกำลังจ้องเนี่ยมันจะหยิบตังค์รัตนาด้วยนี่อีกคนเนี้ย
ไอ้นี่สร้างเรื่องเพราะไม่ใช่ความจริงเลย
ดูเลยสัก เอาอีกทำไม
มันนั่งทับขาก็ทำไมไอ้
ใครนั่งครับ
นี่นะนั่งเนี่ย
ป้ากลัวเลยสักจริงเหรอ
ยังไม่ได้นั่งเลย
กูรู้สึกยุบไปเนี่ย
ไม่ได้นั่ง
นี่ระวัง
ไม่ได้นั่ง
มึงไม่ได้พูดพัดมันเนี่ยพระจะให้มันตายเร็วป่ะ
ยังไม่ได้นั่งเลย
ระวังโดนตีนมาก
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่เขาจะเหยียบเรา
เงียบปากป้า
นี่มึงอย่าทำอย่างนี้นะ
เงียบปาก
หืมไอ้แม่เจ๊
เงียบปากก่อน
เอ้ยไม่ใช่
มึงอย่าจับพูดอย่างนี้นะ
ป้าดูเสือสิ ไม่กลัวเสือเลยเหรอ
พระสร้างบรรยากาศดั้งเดิมด้วยเทินค่ะ
ป้าต้องกลัวเสือมาก
ศักนินรัตดาวาสนาดาในยมาโนด
FC นะครับ ใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย
ขอเป็นจริงในบ้าน
อ่าไม่เงียบอ่าไม่
เงียบปากก่อนขาย
ไอ้
เงียบไม่เงียบ
ของ
ไอ้สัตว์
ฟังเงียบก่อน
นี่แหละพระจัดสรรให้พูดอย่างนี้ เดี๋ยวความจริงก็จะเกิดขึ้นละ
ป้า ผมขายของแป๊บเดียวก่อนนะป้าแค่ไหนนะ เงียบก่อน เงียบ
มึงต้องมาเงียบเงียบเงียบหรอก
แป๊บเดียว
ไอ้สัตว์
FC ครับ ใครสนใจ
พระสนใจให้ด่าคนอย่างนี้
ใครสนใจครับ น้ำผึ้งป่าตาด็อกเตอร์พีครับ กด F นะครับ กด F เลย หรือใครที่อยู่อยู่ในช่อง YouTube ก็เข้าไปในเพจหมอปลาปลากระป๋อง สนใจก็คอมเมนต์เลยครับ กด F คอมเมนต์เลยครับนะฮะและใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายมีน้ำปลาร้ารสปูม้า เราเป็นรสเดียวของประเทศไทยและทั่วโลกที่ไม่มีใครสามารถทำเหมือนเราได้ อยากให้ FC ได้กินนะฮะและปลากระป๋องตัวใหญ่ ๆ ครับ
หน้าหนีหน้าควย
น้ำซอสเกรดเอมีทั้งน้ำผึ้งป่า มีกาแฟ มีโกโก้เอาป้าต่อ
ก็ตังค์ใครตกวะเนี่ย
เฮ้ยตังค์เลยวะเฮ้ยตังค์ให้ตกเนี่ยตังค์ให้ตกอะพันหนึ่งอะป้าตังค์ตกปะ
ตังเฮียมือสิป้าโดนจับแม่แม่เย็ดแม่เย็ด
อย่า
เดี๋ยว
มึงอย่ามาทำกูอย่างนี้
สอสอใจเย็นสอสอสอใจเย็นสอ
จะมิดอีกตัวจริงนะ
ครับสอสอ
ที่แทงท้องเลย
สออย่าสอจะทำแบบนี้นะสอสอ
ป้าเต้นเร็ว
เฮ้ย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 
ป้าลุกเต้นหน่อยนิดเดียวจบแล้วลุกเต้น
ไอ้หน้าควายหน้าควายหน้าหี
ลุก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 ก่อนลุกลุกเร็ว
ไม่ต้องเรียกกู
เฮ้ยใจเย็นสอไว้
ป้าลุกลุกลุก
สอ
ไม่โอ้โหแต่ละคนนะ
ลุกลุก ลุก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 ป้า
สอ สอ สอ
แม่เย็ด
ป้า
ไอ้นอกมานกมึง
ป้าป้าเร็ว
นะ
ป้าลุกเร็วลุกเร็วดิ
กูไม่รัก
ไปมา
อ้า อย่าใส่ลมกันดิ เดี๋ยวก็เบาหวานขึ้นกัน
นี่มึง
ป้าเร็ว
มึงไปพูดเดี๋ยวพระช่วยเหลือคนมาแอบยิง
ป้าลุก
เงียบแล้ว
ป้าลุกดิ
กูไม่รัก
แป๊บเดียวลุก
มึงอย่าไปพูดอย่างนี้นะ
แป๊บเดียวลุก
ไอ้สัส
เอาเร็ว
เดี๋ยวมากันแล้วกวักมือเรียกมึงเนี่ยเห็นคนละ
ผมโย คุยรัตนาขโมยกินแล้วปะ
มีอะไรไม่รู้
ฮะนี่แกขโมยกินเมื่อกี้ไง
เออออกให้
เซ็งแล้ววะ
อ่าทำไมเปิดทำไมไปเปิดไปเปิดของเขากินอ่ะ
ไอ้ปากหมาเนี่ยแต่งเรื่องพระจัดสรรด้วยเธอ
เออเฮ้ยทำไมเป็นคนแบบเนี้ย
มึงไปแดกเหรอมึงเนี่ยมาแดกบ้านกูอะ
แล้วทำไมไปเปิดของเขากินอ่ะ
ป้ากลัวเสือบ้างเถอะคุยกับเสือเสือมันกัดเอานะ
ไปเปิดของเขากินได้ไงอ่ะ
ป้าไม่เห็นเสือเนี่ยตาเสือน่ะน่ากลัว
ไอ้เสือส้นตีนทั้งนั้นเลยเนี่ย
ป้าดูเสือก่อน ป้ามองตรงนู้นมองตรงนู้นเนี่ยมองดูเสือ
อืมไอ้แม่เย็ด พระจ๋าจัดสรรให้หนูด้วยเธอหนูทนไม่ได้แล้วก็โดนใจให้พี่โนดมากับเพื่อนตำรวจเยอะๆเลยค่ะ
ไปเปิดของเขา ไปเปิดของเขากินได้ยังไง
ให้กูดูด
ครบยัง
น้ำผึ้งแล้วขี้มูกวะ
เดี๋ยวมากันจริงๆ
สิบแล้วสิบแล้วยี่สิบวิ
กี่ ครบยัง
ด้วยเถิด
ยังอีกสิบนาที
ไปเปิดของเขากินทำไม
อะไรสิมัน
อีกอีกสิบวิ
ขอพระโดนใจ
อ่านะครับ FD นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตาม
ทุกคนด้วยเถิด ทำโทษไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจริงๆนะ
YouTube ทุกช่องทางที่เป็นของป้ารัตนากับหมอปลานะครับ
โดนใจให้พี่โนดมากับเพื่อนตำรวจเยอะๆเลยค่ะ
นะแล้วก็เพจหมอปลาปลาปอนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปตบป้ารัตนา